Read Around เรากลับมาพูดคุยกับคุณภาคภูมิภาควิสารผู้ที่เขียนหนังสือกลยุทธ์เด็ดเคล็ดการลงทุนใน SET50 Index Future กันต่อนะคะ คุณภาคภูมิคะ
ครับ
เท่าที่อ่านในเล่มนี้นะคะคุณภาคภูมิเขียนเรื่องSET50 Index Future ไว้ค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆเลย
ครับผม
แต่ก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่ามันเป็นเรื่องใหม่แล้วก็เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันยาก
ครับ ครับผม
ทีนี้เนี่ยคนที่อาจจะยังไม่เคยได้สัมผัสกับเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยคงอยากจะทราบไปแล้วค่ะว่า SET 50 Index Future ตรงนี้เนี่ยมันคืออะไร
ครับก็หลักๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นอีกเครื่องมือในการลงทุนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นการเปิดโอกาสในการทำกำไรบนการเคลื่อนไหวบนดัชนีหุ้นที่ชื่อว่า SET50 Index นะครับก็คนทั่วไปจะรู้จักเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
SET Index ที่เป็นภาพรวมที่เอาหุ้นทุกตัวในกระดาน
ค่ะ อันนี้ก็จะพูดกันสั้นๆว่า
มาคำนวณถูกไหมครับแต่อันนี้
Set Index ค่ะ
SET50 Index เนี่ยจะเอาแค่หุ้นใหญ่ๆยอดนิยม50ตัวมาคำนวณเป็นดัชนีนะครับ
อ่า
ซึ่งไอตราสารตัวนี้จะไปอิงกับไอดัชนีตัวนี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็สามารถทำกำไรได้ไม่ว่าตลาดหุ้นจะขึ้นหรือตกนะครับทำกำไรได้2ทาง
อ๋อ จริงๆแล้วเพราะว่าคือ
นะฮะ
range มันค่อนข้างกว้างหรือเปล่าคะมัน
กลยุทธ์เนี่ยมันจะมี2แบบคือคนที่ลงทุนในหุ้นทั่วไปจะทำกำไรได้เฉพาะขาขึ้นคือซื้อถูกขายแพงถูกไหมครับแต่ตัวนี้เนี่ยสามารถซื้อก่อนแล้วค่อยขาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นการซื้อถูกขายแพงหรืออยู่เฉยๆอย่างเงี้ยขายไปก่อนเลยแล้วค่อยซื้อคืนเป็นการขายแพงซื้อถูกก็ได้มันก็เลยเป็นการเปิดโอกาสในการทำกำไรทั้ง2ทิศทางตลาด
อ๋อ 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 อืม อ๋อมันก็เลยดูเหมือนมันกว้างมันมีโอกาส
ก็เป็นโอกาสที่มากขึ้นใช่ไหมครับสมมติว่าถ้าปีหนึ่งวันที่หุ้นขึ้นกับหุ้นตกเท่ากันอย่างเงี้ยปกติถ้าเกิดคุณลงทุนในหุ้นคุณก็ลงทุนได้ครึ่งปีถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าลงทุนใน
อ่าค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
SET50 Index Futures คุณก็ลงทุนได้ทั้งปี
อ่า
ลักษณะนี้นะครับแล้วก็ตราสารตัวนี้เนี่ยใช้เงินลงทุนน้อยกว่าหุ้น
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของการวางเงินประกันหรือ margin กับทาง
ค่ะ
โบรกเกอร์เนี่ยประมาณสัก
ค่ะ
10% ของมูลค่าที่จะซื้อจะขาย
เรายังไม่ต้องลงทุนไปเยอะมากมายนะ
ไม่ต้องจ่ายเต็มถ้าพูดง่ายๆไม่ต้องจ่ายเต็มนะครับเพราะฉะนั้นตราสารตัวนี้ก็จะมีข้อดีสำหรับนักลงทุนลักษณะนี้แต่ในข้อดีมันก็มีข้อที่ต้องพึงระวังเหมือนกันเพราะว่ามันก็จะมีเขาเรียกว่าความเสี่ยงที่สูงกว่าการลงทุนในหุ้นหน่อยเนื่องจากมันใช้เงินลงทุนน้อยถ้าเกิดเราเอาเงินทั้งหมดไปลงทุนเนี่ยก็จะเสี่ยงสูงกว่าการลงทุนในหุ้นนะครับคร่าวๆจะเป็นลักษณะนี้
ค่ะไม่ต้องจ่ายเต็มอืม อ่า ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยมาถึงข้อควรทำข้อควรปฏิบัติหรือและก็ข้อควรไม่ควรปฏิบัติเนี่ยนะคะในการลงทุนใน
ครับ
SET50 เนี่ยมันคืออะไรคะข้อควรทำไม่ควรทำ
ครับ ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับคือนักลงทุนจะต้องมีการศึกษาหาความรู้ให้พร้อมเสียก่อน
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นพื้นฐานของการลงทุนทั่วไป
นะครับว่า ใช่ครับว่า
ค่ะ
SET50 Index Futures คืออะไรทำการซื้อขายยังไงผลตอบแทนความเสี่ยงเป็นยังไง
ค่ะ อ่า
ศึกษาให้เข้าใจก่อนแล้วก็ค่อยเข้ามาลงทุนนะครับ
ค่ะ
คือไม่ใช่ว่าเราคิดว่าเราเคยลงทุนในหุ้นมาแล้วโอ้ยไอตัวนี้มันก็คงเหมือนกันน่า
มันก็ใกล้เคียงกันค่ะ
ก็เข้าไป ลงทุนก็อาจจะขาดทุนได้เพราะคุณยังไม่เข้าใจระบบของมันดีพอ
อ๋อ แม้ว่านี่คุณภาคภูมิกำลังจะบอกว่าแม้ว่าเราจะมีพื้นฐานทางด้านการลงทุนในตลาดหุ้นอยู่แล้วเนี่ยแต่ถ้ามาจับตัวนี้
ต้องศึกษาเพิ่มเติม
SET50 เนี่ย
ครับ
ก็อย่าได้ประมาทเชียวนะ
อย่าได้ประมาทครับ
อ๋อ
เพราะว่าคุณลงทุนในหุ้นมาคุณอาจจะมีประสบการณ์ในการมองทิศทางตลาดหุ้นว่ามันควรจะขึ้นหรือลงถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตราสารตัวนี้มันก็มีอะไรที่มันเป็นเฉพาะตัวมันเหมือนกัน
อื
การลงทุนในหุ้นคุณจ่ายเงิน
ม
100% ถูกไหมครับไม่ต้องมีการเติมเงิน
ค่ะ
margin แต่ตัวนี้ต้องมีการเติมเงิน margin มีการเช็คสถานะทุกสิ้นวัน
อ๋อ
ว่าวันนี้กำไรขาดทุน
โอ้โฮ
ถ้าเกิดขาดทุนมากๆ
ค่ะ
ต้องมีการเติมเงินนะ
ค่ะ ค่ะ
ของพวกนี้เนี่ยคุณจะต้องมีการศึกษาเพิ่ม นะครับแล้วก็ความเสี่ยงที่สูงกว่าการลงทุนในหุ้นนะครับก็ตรงนี้ก็ต้องเช็คแล้วว่าเรารับความเสี่ยงได้
ค่ะ ค่ะ
มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความรู้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยเป็นเขาเรียกว่าเป็นภูมิคุ้มกันให้เราสามารถลงทุนได้อย่างถูกวิธี
ค่ะ ปัจจุบันนี้การลงทุนใน SET50 Index Future เนี่ย มีคนให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยตลาดอนุพันธ์แห่งประเทศไทยหรือตลาด TFEX นะครับก็เปิดทำการซื้อขายมาได้สัก4
ค่ะ
ปีกว่าแล้วนะครับก็ตัว SET50 Index Futures เนี่ยเป็นสินค้าตัวแรกในตลาด TFEX นะครับปัจจุบันมีอยู่
ค่ะ
4 ตัวด้วยกันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีนักลงทุนที่ลงทุนในตราสารตัวนี้อยู่ประมาณ 30,000 กว่าราย
อ๋อถือว่ามากหรือน้อยคะอันนี้
นะ ก็ถือว่าเป็นระดับที่ โอเคนะครับกับตลาดที่เพิ่งตั้งมาได้
ค่ะ
4 ปีนะครับก็ถือว่าเป็นน่าสนใจแล้ว
อืม ค่ะค่ะ
นะครับแต่ก็ยังมีนักลงทุนอีกจำนวนมากที่สนใจแต่ว่าก็ยังไม่ทราบว่า จะไปศึกษาได้ที่ไหน
อ๋อก็ต้องเล่มนี้เลยนะคะ
ก็เลยยังไม่กล้าเข้ามาลงทุนนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีว่าตอนนี้เราก็มีแหล่งที่ให้ความรู้อยู่หลายแบบด้วยกันไม่ว่าจะเป็นหนังสือต่างๆที่มีในท้องตลาดเป็นสัมมนาต่างๆที่ทางโบรกเกอร์จัดหรือทางตลาดหลักทรัพย์หรือตลาดอนุพันธ์เป็นผู้จัดนะครับก็เหล่านี้เนี่ยก็เป็นการเปิดโอกาสให้นักลงทุนเนี่ยเข้าไปศึกษาเพื่อที่จะเข้ามาลงทุนได้ในอนาคต
<laughs> ค่ะค่ะ อืม ค่ะ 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 อ๋อ อ๋อ
นะครับก็เป็นโอกาสที่ดี
ค่ะ
ครับ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไว้ในตอนแรกนะคะว่าเล่มนี้เนี่ยคือพิมพ์ซ้ำเป็นครั้งที่4 แล้วทราบว่าคุณภาคภูมิได้มีการเพิ่มตอนพิเศษขึ้นมาด้วยใช่ไหมคะตอนที่ว่าคืออะไรคะเกี่ยวกับอะไรคะ
ครับผม ครับจริงๆแล้วเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยตราสารอนุพันธ์ที่มีอยู่ในตลาด TFEX จะมีอยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับแต่ว่าผมจะมีโอกาสเขียนอยู่แค่3ตัวด้วยกันคือ
ค่ะ ค่ะ
SET50 Index Futures นะครับแล้วก็ SET50 Index Options แล้วก็ตัว Gold Futures นะครับ
ค่ะ อืม
จะมีตราสารอยู่ตัวหนึ่งที่ผ่านมาผมไม่มีเวลาว่างในการเขียนคือเป็นเกี่ยวกับ
ค่ะ
Single Stock Futures นะครับซึ่งเริ่มเทรดประมาณสักปลายปี 2551 นะครับถ้าผมจำไม่ผิดก็เลยเป็นการฉลองเลยว่าตอนที่ตัวเล่ม
ค่ะ
SET50 Index Futures เนี่ยพิมพ์ครั้งที่4เนี่ยก็เพิ่มเนื้อหาเกี่ยวกับ
ค่ะ
Single Stock Futures เข้าไปด้วย
อืม
นะครับเป็นการฉลองว่าอย่างนั้นว่านะครับแล้วก็
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเนื้อหาเกี่ยวกับ Single Stock Futures เนี่ยมันไม่ได้ต่างจาก SET50 Index Futures มากนักนะครับหลักการซื้อขายเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าต้อง
อืม ค่ะ
apply ความรู้ที่มีเนี่ยในการลงทุนเนี่ยให้มาเข้ากับตราสารตัวใหม่เท่านั้นเอง
โอ้โหเหมือนกับว่าต้อง advance ขึ้นหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็เลยถือว่าเอามารวมในเล่มเดียวกันได้ไม่ถึงกับ advance ขึ้นเป็นแต่ว่าเปลี่ยนตัวอ้างอิงแทนที่จะไปอิงกับดัชนีหุ้นคราวนี้ไปอิงกับหุ้นรายตัว
ค่ะ ค่ะ
เช่นหุ้นปตท.
อ๋อ
Futures อะไรลักษณะนี้นะครับก็หลักการคล้ายกันเลยแต่เปลี่ยนตัวอ้างอิงเท่านั้นเองเพราะนั้นก็จะเพิ่มตอนที่อธิบายว่าหลักการซื้อขายยังเหมือนเดิมนะแล้วคุณต้องรู้อะไรมากขึ้นถึงจะไปเทรดตัวนี้ได้
อืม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  อ๋อค่ะ ค่ะ อา
ก็เพิ่มตอนหนึ่งก็คิดว่า
ค่ะ
adapt ได้แล้ว นะครับก็ปูพื้นกันมาดีแล้วตั้งแต่ตอนแรกๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการอัปเดตข้อมูลต่างๆให้มันทันสมัยมากขึ้นในเล่มนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
หนังสือเล่มนี้นะคะยังมีข้อมูลที่น่าสนใจอีกมากค่ะที่นักลงทุนที่คิดจะมาลงทุนในด้านนี้ต้องศึกษาเพิ่มเติมยังไงก็ตามนะคะก็อ่านได้จากเล่มนี้วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณภาคภูมิเป็นอย่างมากค่ะที่ได้ให้เกียรติมาพูดคุยกับรายการของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะทุกครั้งที่ดิฉันได้ยินคำว่าการลงทุนคือความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงินหรือผู้รู้ก่อนการลงทุนเพื่อลดความเสี่ยงดิฉันอยากจะขอเพิ่มเติมเข้าไปอีกสักนิดนึงนะคะว่าคุณสามารถศึกษาหาความรู้ได้จากหนังสือดีๆเพื่อลดความเสี่ยงได้เช่นกันค่ะ แล้วอย่าลืมอ่านหนังสือเพื่อหาข้อมูลให้กับชีวิตด้วยนะคะเพราะความเสี่ยงไม่ได้เกิดขึ้นกับนักลงทุนเท่านั้นค่ะแล้วพบกับ Read Aloud ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้พร้อมหนังสือดีๆที่จะมาชวนคุณอ่านเหมือนเช่นเคยค่ะสวัสดีค่ะ